สวยไม่แพ้อั้มแต้ว เป็นนักแสดงสาวช่อง 3 ที่ดีกรีความสวยทรงเสน่ห์ไม่แพ้นางเอกสำหรับสาวลีน่าลลินา นักแสดงสาวลูกครึ่งไทยแคนาดาที่กำลังมีผลงานละคร เรื่องบุพเพร้อยร้าย รับบทเป็นพลอยมณี ส่วนชีวิตนอกจอของสาวลีน่านั้นสุขแบบคูณร้อยไปเลย เพราะตอนนี้กำลังคบหากับไฮโซหนุ่ม ประคุณพรประภา น้องเล็กของบ้านพรประภา ซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆของไฮโซพกประธานวง และปนัยพรประภานั่นเอง เรียกว่าหนุ่มๆบ้านนี้คว้าใจคนดังในวงการบันเทิงทั้งบ้าน เมื่อเข้าไปดูในอินสตาแกรมของสาวลีน่าแล้ว ขอบอกว่าความหวานนั้นมากๆ มีโมเมนต์หวานให้ได้เห็นเบาๆ อย่างนี้ถ้าจะเรียกว่าสาวลีน่ารั้งตำแหน่งหวานใจบ้านเดียว กับสองนางเอกรุ่นพี่อัมพัชราภาและแต้วณฐพรก็คงไม่ผิด งานนี้มีเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงคอมเมนต์ ทั้งเชียร์ฑิฆัมพร มิ้นท์มินทิตา แพรพิชชาภา มัดหมี่พิมพ์ดาว เป็นต้น ด้านแต้วณฐพรก็เข้ามากดไลค์ รวมทั้งแฟนคลับแห่กดไลค์ส่งหัวใจกันล้นหลามกับคู่รักของบ้านพรประภาอีกคู่สำหรับลลินาชูเอ็ดหรือลีน่า เป็นสาวลูกครึ่งไทยแคนาดา โดยมีคุณพ่อเป็นชาวแคนาดานั่นเอง เธอเกิดเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2542 เจ้าตัวมีภูมิลำเนาที่จังหวัดเชียงใหม่ นอกจากอ่านหนังสือฟังเพลงและทำอาหารแล้ว เธอยังสนใจด้านกีฬาโดยชื่นชอบกีฬาว่ายน้ำและแบดมินตัน ด้านการศึกษา เธอจบการศึกษาระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนนานาชาติเซนต์จอห์นและเริ่มออกมาเรียนเมื่อต้องรับงานด้านการแสดงสำหรับการศึกษาระดับอุดมศึกษา เธอตั้งใจศึกษาต่อที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะนิเทศศาสตร์ เพื่อพัฒนาทักษะการทำงานในวงการบันเทิง เส้นทางสู่วงการบันเทิง สาวลีน่าเปิดเผยว่าตอนนั้นเธออยู่ที่ต่างจังหวัดเชียงใหม่มีผู้ใหญ่ไปเจอ จึงพามาแล้วก็ได้งาน โดยพี่ปิ๊กชาญฉลาด ผู้จัดการพาไปช่อง 3 มาดูที่ช่อง 3 จึงได้เซ็นสัญญากับทางช่อง และมีผลงานออกมาให้ติดตามกันสำหรับผลงานละครงานละครเรื่องแรกคือ แผนร้ายลงท้ายว่ารัก เรื่องที่ 2 คือที่นี่มีรัก แต่เรื่องที่ฉายเป็นเรื่องแรกคือนารีลิษยา ซึ่งเจ้าตัวเริ่มเป็นที่รู้จักทันทีกับบทปณิดาที่หลายๆ คนชื่นชอบฝีมือการแสดงของเธอและเสน่ห์รักนางซิน